จุ๋มสุมณฑา สวนผลรัตน์แล้วก็เป็นนักแสดงใน production นี้บทกิ่งการนะคะ กิ่งการก็เป็นคนคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับตัวการันซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องเนาะเหมือนเป็นเจ้าของบ้านที่เขาอาศัยอยู่ รู้สึกว่าเขาเป็นคนน่าสนใจจัง แล้วก็น่าสนใจในแง่ประวัติ แล้วก็เรื่องที่มัน ของคนที่มันขมขื่นขมขื่นจนเป็นแมลงขมขื่นจนโดนอะไรก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับภาวะภายในมั้งก็คงมีเสน่ห์ตรงภาวะภายในตัวละครที่แปลกมาเป็นภาพแบบเนี้ย ใจที่ตั้งแต่เรื่องที่เขาทำ Metamorphosis แล้วก็ประวัติของเขาอะไรเงี้ยพอเป็นเรื่องนี้มันก็น่าสนใจที่ตัวบทของมันมั้งที่ที่คนหนึ่งที่มันถูกกระทำโดยอะไรก็ไม่รู้ที่พิพากษามา แต่พอมาเป็นนี้อีกมัน